ต่อไปหา yp นะคะ ด้วยวิธีตัวดำเนินการนะคะ เราก็เขียน สมการ differential equation ของเราให้อยู่ในรูปตัวดำเนินการนะคะ เราก็จะเขียน y มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน pd คูณอยู่กับ fx นะคะ ตัวดำเนินการมีคุณสมบัติของการแจกแจงค่าคงที่สามารถดึงออกนอกเครื่องหมายตัวดำเนินการได้นะคะ เราก็แจกแจงเข้าไปแต่ตัวดำเนินการไม่มีคุณสมบัติของการสลับที่กับฟังก์ชัน มันสลับที่ตัวมันเองได้ ในตัวดำเนินการเองสลับกันได้ว่าคุณจะเอาตัวดำเนินการตัวไหนไปกระทำกับฟังก์ชันก่อน ก่อนหลังของตัวดำเนินการไม่มีปัญหาแต่มันไม่สามารถสลับกับฟังก์ชันได้นะคะ แต่ก็แค่คูณกระจายเข้าไปนะคะค่าคงที่ดึงออกนอกเครื่องหมายตัวดำเนินการได้3ตัวนี้จริงๆดึงออกได้นะ ลืมดึงนะคะ4เนี่ยก็ดึงออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่า4ตัวนี้เรามองว่าเป็น4คูณอยู่กับ exponential ของ 0x นะคะอ่ะ เทอมแรก a เท่ากับเท่าไหร่ a เท่ากับเท่าไหร่ a เท่ากับ2สูตรบอกว่า เศษ1ส่วน pd นะคะสูตรบอกอย่างนี้เศษ1ส่วน pd คูณอยู่กับ exponential ของ ax เนี่ย แล้วจะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน pa คูณอยู่กับ exponential ของ ax นั่นหมายความว่าให้คุณเอา a เข้าไปแทนใน d ตัวนี้ นะคะมันจะกลายเป็นค่าคงที่ถ้าไม่เท่ากับ0จะกลายเป็นคำตอบเลยดูกรณีที่1 a เท่ากับ2เอา2เข้าไปเป็นไง เป็น0ใช้สูตรแรกได้ไหมไม่ได้ นะคะใช้สูตรแรกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน มาดูอันถัดไป a เท่ากับ1เอา1เข้าไปแทนใน ตัว d 1ลบ2เหลือ ลบ1ยกกำลัง5ได้ ลบ1เจอลบ1เป็นบวก1ฉะนั้นก้อนนี้จบแล้วค่ะได้ e กำลัง x ง่ายขนาดนี้ ก้อนนี้บ้าง a เท่ากับ
ศูนย์
0เอา0เข้าไปแทนใน d
ลบสอง
ลบ2ยกกำลัง5ลบ 32
8 3 2ลบ
ใช่ไหม ลบ32 4หารลบ32ได้
1ส่วน8
ไม่ลบเหรอ ลบ1ส่วน ลบ1ส่วน8 ฉะนั้น สองก้อนนี้เรียบร้อยแล้วอ้าวก้อนนี้ทำไง
ไปแทนสูตรสอง
ไปใช้ในสูตรนี้ ตะกี้ a เท่ากับเท่าไหร่
สอง
m เท่ากับเท่าไหร่
ห้า
m เท่ากับ5นี่ตอบเลย x ยกกำลัง
ห้า
5หารด้วย
สองห้า
มีใครไม่รู้จัก5 factorial รู้ไหมแปลว่าอะไรเมื่อเช้าลูกสาวอายุ5ขวบไม่อยู่ป.5 แม่ขา5 factorial หมายถึงอะไร เขาอยากรู้แล้วพี่ๆรู้ไหม5 factorial หมายถึง
ใจห้า
ฮะ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1นะคะก็จะได้เป็น x ยกกำลัง5หารด้วย5 factorial คูณอยู่กับ exponential ของ 2x เห็นไหมคะ5 x ยกกำลัง5หารด้วย5 factorial คูณอยู่กับ exponential ของ 2x 3 มาจากไหน 3 เป็นค่าคงที่ที่อยู่ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้วนะคะ คุณก็ตัดมันออกไม่ได้ตอบ yp ได้แล้วนะคะ ง่ายไหม ง่ายไหม ง่ายขนาดนี้เชื่อไหมว่าทำข้อสอบก็ไม่ได้อยู่ดี ไม่เข้าใจ นี่ฉะนั้นคำตอบสุดท้าย y ประกอบไปด้วย yc และ yp นะคะคุณก็แค่เอาเข้ามาเขียนเป็น list เท่านั้นเอง สงสัยไหมการใช้สูตรสองสูตรนี้งงไหม ใช้อะไรนะคะ แปลว่าอะไรใช้รวมกันไม่ได้เราอะใช้แยกตามกรณีค่ะเราไม่ได้ใช้รวมกัน ใช้แยกกรณีได้เลย ก็มีคนอาจจะสงสัยนะคะเผื่อสำหรับคนที่สงสัยเนาะ เขาอาจจะสงสัยว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเขาไม่ทำให้เป็น exponential 0x ใช้เป็น x กำลัง0ได้ไหม คำตอบก็คือได้ นะคะแต่ว่าก้อนนี้คุณจะต้องไปคูณกระจาย แต่เนื่องจากตรงนี้มันเป็น 0x ฉะนั้นจริงๆตอนคุณตั้งหารคุณต้องการพจน์แรกพจน์เดียวไม่ต้องการพจน์ที่มี b ฉะนั้นวิธีการคุณก็ไปดูว่าก้อนสุดท้ายหลังจากยกกำลัง5ของ2คืออะไร ก็ปรากฏว่ามีค่าเท่ากับ ลบ32ถูกไหมคะฉะนั้น1แล้วก็ตั้งหาร ลบ32ฉะนั้นเทอมแรกคือลบเศษ1ส่วน32นี่ไง เท่ากันเหมือนกัน เข้าใจไหมเข้าใจไหม คือ บางทีมันไม่ต้องคูณไอ้ก้อนอย่างนี้เนี่ยคูณกระจายไม่ยากเลยถูกไหมคุณเคยเรียนเป็นสูตรสามเหลี่ยมมาจำได้ปะ แหม ทำหน้างงเล็กงงน้อยกันใหญ่เลย